พระเอกดังบ้านล้มละลาย มีหนี้ 800 ล้านวอน สู้ชีวิตถีบตัวเองกลายเป็นซุปตาร์ หลังปลดประจำการปุ๊บมีงานต่อคิวรอเพียบ ตอกย้ำกระแสความปังความฮอตไม่แผ่ว แม้หายหน้าหายตาไปจากวงการนาน 2 ปีก็ตาม สำหรับซุปตาร์แดนกิมจิ ParkBoGum ที่เร็วๆนี้กำลังมีซีรีส์เรื่องใหม่ Life ที่โคจรมาเจอนางเอกตัวท็อปอย่างไอยูหรืออีจีอึนนั่นเอง แต่บอกเลยว่ากว่าจะมีชื่อเสียงโด่งดัง มีแฟนคลับมากมายขนาดนี้ ชีวิตในอดีตของ ParkBoGum นั้นถือว่าผ่านความยากลำบากมาพอสมควร เพราะหลังจากที่แม่ของเขาเสียชีวิต พ่อของเขาก็ต้องหาเลี้ยงครอบครัวดูแล ParkBoGum และน้องอีก2คน และตอนที่ ParkBoGum อายุ 21 ปี พ่อของเขาล้มละลายจากการทำธุรกิจ และใช้ชื่อของเขาเป็นผู้ค้ำประกัน ทำให้ ParkBoGum ต้องแบกหนี้ก้อนโต 800 ล้านวอน แต่สุดท้ายตาม ParkBoGum ก็ได้ยื่นเรื่องต่อศาลและถูกพิจารณาให้จ่ายเงินเพียง 30 ล้านวอน จากนั้นพระเอกหนุ่มก็ตั้งใจทำงานเก็บเงินและสามารถปลดหนี้ภายใน 6 เดือน สำหรับเส้นทางบันเทิง ParkBoGum เดบิวต์ในฐานะนักแสดงภายใต้สังกัด ซีดัส HQ และได้รับบทบาทสนับสนุนภายภาพยนตร์ระทึกขวัญเรื่อง Bride 2011 และในปี 2012 โบกอมเข้าร่วมกับสังกัด Blossom Entertainment จากนั้นมีผลงานทางการแสดงทั้งภาพยนตร์และซีรีส์มากมาย ก่อนจะดังเป็นพลุแตกจากซีรีส์ Replay หรือ Replay 1988 2015 ที่กวาดเรตติ้งสูงถึง 18.8% ทำให้เขาได้รับฉายาว่าน้องชายคนเล็กแห่งชาตินั่นเอง